ประวัติการฝึกกสิณไฟประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดทำเพื่อถวายเป็นธรรมทาน เป็นกำลังใจให้ผู้ฝึกกสิณไฟ และน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา คุณมารดาบิดา คุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ พร้อมทั้งจักรวาลในโลกใบนี้ และข้าพเจ้าขออภัยทาน หากประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ดวงจิตดวงวิญญาณใด ทุกสื่อ ทุกพลังทุกมิติใดก็ตาม โปรดอภัยทาน ขอทุกท่านได้รับบุญกุศลร่วมกัน สาธุ สาธุ ขอนอบน้อมในธรรม ขอทุกท่านมีธรรมคุ้มครองรักษาจิต เป็นแสงส่องนำทางชีวิต ให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรม นับบัดนี้ตราบจนถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ พระคาถาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 พุทธังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก ธัมมังอาราธนานัง พระธรรมเจ้าเปิดโลก สังฆังอาราธนานัง พระสังฆเจ้าเปิดโลก นะเปิด โมเปิด พุทธเปิด ทาเปิด ยะเปิด พระพุทธเจ้าเปิดโลก เปิดด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา พุทโมทะลุโปร่งฟ้า พุทธโปร่งดิน โปร่งสายสิญ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกษา ลังกาสิงหะละภาษา พุทโธเปิดปล่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิดเปิดเปิด สำเร็จสำเร็จสำเร็จ สหัสสะเนโต เทวินโททิพจักขุง วิโสทยิ นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ เมตัญจะสัปปโลกัสมิง มานะสัมภวเย อัปปริมาณัง พุทธังอนันตังธัมมังจักกวาลัง สังฆังนิพพานปัจจโยโหตุ พระคาถาลมหายใจศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเดชะคุณพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ ข้าพเจ้าชื่อ อธิษฐานขอลมหายใจเข้าออก ให้สว่างรุ่งเรืองด้วยพุทธคุณ บุญญานุภาพ คุณพระบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ ทั่วทั้งสิบทิศ สถิตรักษาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ซักฟอกกายวาจาจิต ชีวิต จิตวิญญาณ บริสุทธิ์สะอาดสว่างสงบ น้อมระลึกถึงกองบุญกุศล บารมีธรรมทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต มาสถิตยังวิมานบุญกลางใจ กลั่นบุญให้ใส กลั่นใจให้เป็นบุญ เพิ่มบุญบารมีให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป พลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในอากาศ แผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า สุริยันจันทราดารารัศมี แสงเงินแสงทองแสงเพชร รวมปรากฏบังเกิดซ้อนทับทวี ก่อเกิดพลังศักดิ์สิทธิ์อันประมาณไม่ได้ เป็นดอกบัวบานแห่งธรรม เป็นดวงมณีรัตนส่องสว่าง เป็นกงจักรหมุนกำจัดทุกภัย กำจัดโรคร้ายทั้งภายในและภายนอกร่างกายวาจิตใจ ชำระศีลให้บริสุทธิ์ ชำระจิตให้บริสุทธิ์ ณ บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ สิ่งดีงามทั้งหลายทั่วทั้งสิบทิศ หลั่งไหลมาไม่ขาดสาย แผ่เมตตามหากรุณาจิต แผ่พรหมวิหารธรรมไปทั่วสิบทิศ ในทุกชีวิตผู้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลให้มีสุข พ้นทุกข์ด้วยพุทธบารมีธรรม มีพลังบันดาลสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี สิ่งดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นบ่อกเกิดแห่งความดีงาม สะอาด สว่าง สงบ ปรารถนาสิ่งใดโดยชอบธรรม จงสำเร็จด้วยบุญญาฤทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ดังแก้วสารพัดนึก ณ บัดนี้ตราบจนถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พระคาถา พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิริมัชโช โมกาโร โคนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จัทเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนี โคตโมยะกันเนยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชะปันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห อรหังพุทโธอิติปิโสภควา นะมามิหัง ขั้นตอนการปฏิบัติของข้าพเจ้าที่ฝึกกสิณไฟ ก่อนฝึกกสิณไฟ ข้าพเจ้าต้องนั่งสมาธิก่อน ให้เข้าถึงฌาน เมื่อจิตเข้าฌานเป็นสมาธิสงบแล้วสักพัก ข้าพเจ้าจะอธิษฐาน ขอให้เปลวไฟที่ข้าพเจ้าฝึกกสิณ ให้สูงขึ้น และนาน เป็นจำนวน สามสิบ วินาที อย่างนี้เป็นต้น และเมื่อออกจากฌานสมาธิแล้ว ขณะที่จุดเทียน นั่งหลับตา และบริกรรมพระคาถาว่า เตโชกสินัง เตโชกสินัง ไปเรื่อยๆ และเพ่งไปที่เปลวไฟ และพยายามเพ่งให้ไฟสูงขึ้นไปเท่าที่เท่าที่จะทำได้ ตามที่เรากำหนด เพ่งไปหลับตาบ้าง เมื่อจิตเป็นสมาธิ ก็กำหนดจิตให้เปลวไฟสูงขึ้น สักพักหนึ่งก็จะลืมตาแล้วก็เพ่งมองเปลวไฟอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กำหนดจิตขณะลืมตาให้เปลวไฟสูงขึ้น แล้วคิดในใจว่าเราทำได้ กำหนดจิตขึ้นไปแล้วบริกรรมเตโชกสินัง เตโชกสินัง จนกว่าเปลวเทียนจะสูงขึ้น ตามกำหนดจิตที่เราสั่งการ นี่คือการปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้า ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ การฝึกของข้าพเจ้านี้เป็นผู้ฝึกใหม่ หากประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินก็ขอขมา ขออภัยทานต่อทุกท่านด้วย ให้ทุกท่านได้รับบุญกุศลร่วมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ